ด้านหลังห้องขอคนหนึ่งครับ ถ่ายคลิปยาวเลยครับถ่ายวิดีโอยาวเลย
เดี๋ยวพี่ยืนก็ได้
เดี๋ยวให้กล้องสายตรวจ
เดี๋ยวพี่ยืน
เอาใช้กล้องสายตรวจแล้วยืนถ่ายยาวเลย
ตอนนี้พี่หมออยู่ที่สน.นางเลิ้งนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตวางโทรศัพท์ก่อนนะครับขออนุญาตก่อนนะครับคุณหมอเดี๋ยวจะคืนอีกเครื่องให้วางก่อนครับให้เรียบร้อยก่อน
ใครดู วางคืออะไรฮะคือคุณจะยึดอีกแล้วเหรอครับ
ขออนุญาต ผมไม่ได้ยึดนะครับคุณหมอ
นี่เห็นไหมไม่ได้ยึดจะฉวยอีกแล้วว่าไม่ผมไม่มีโอกาสที่จะสื่อสารกับบุคคลภายนอกเลยเหรอ
คุณหมอนั่งดีคุณหมอมีสิทธิ์ที่จะสื่อสารที่จะแจ้งให้ถูกจับได้นะครับที่จะแจ้งให้ได้
สื่อสารไหมฮะ ใช่ฮะเพราะตอนนี้ญาติผมก็ยังไม่รู้เลยฮะ
นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ครับตอนนี้
ไม่ได้คืออะไรฮะเดี๋ยวแป๊บ สวัสดีครับ ใครมาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่หมอจะได้รายงานนะครับว่าตอนนี้พี่หมอเป็นไงบ้าง ตอนนี้อ่วมเลยฮะ ดูหน้าอกนะฮะหน้าอกหน้าใจพี่หมอ เขียวเปิดเลยครับ ใครดูแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูนะฮะ <laughs> เดี๋ยวแขนจะเริ่มม่วงเขียวสองข้าง ตอนนี้เรามาพบนายกแท้ๆครับนายกมาพบเราเราก็กลับแล้ว กำลัง ทำกระบวนการยุติธรรมอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะยุติธรรมจริงหรือเปล่า เราต้องดูว่า ศาลเขาจะเห็นว่ายังไงนะครับ สวัสดีครับ พี่หมออยู่ในห้องน้ำนะครับอยู่ของสน.ใครเข้ามาแล้ว พิมพ์คำว่า แค่ช่วยพี่หมอพิมพ์คำว่าเรามาพบนายก เราไม่ได้มา ชุมนุม ใครดูพี่หมออยู่ช่วยพิมพ์นะฮะ ช่วยพิมพ์หน่อยครับว่าพี่พวกเรามาพบนายกเท่านั้น แค่มาพบนายก ช่วยพิมพ์ให้หน่อยนะครับ ใครดูอยู่นะครับช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ ให้ด้วยนะครับว่าพี่หมอมาพบนายก นี่นะครับดู <laughs> อ่วมอรไทยฮะกลับไปงวดนี้ช้ำในสุดๆ
ไปพี่หมอ
ครับ
ใส่เสื้อนั่นดีเลยใครไปทำอะไรอยู่เลยหน้าอก
เมื่อวานไงตอนเขาจับกลุ่ม
ที่ไหนที่ดูสิ
ดูสิต
หนัก
โหดกว่าที่นี่ไงฮะ ดูสิตโหดกว่าที่นี่นิดนึง
เหรอ
ใช่
ที่นี่เห็นไหมม็อบน่ารักทั้งนั้นเลยที่นี่
อะไรนะ
ที่นี่กลุ่ม
น่ารัก
ยังเลี้ยงยังไม่มีเลย
น่ารัก
ปล่อยพี่หมอเออเยี่ยมมาก
หันมาหน่อย
พี่หมอเนาะดูกล้อง
เห็นไหมครับเขียวแล้วครับตอนนี้ เขียวแล้วครับ
โอเค
เขียวแล้ว
ทนายก็น่ารัก
เขียวแล้วฮะ
นี่เหรอครับคนนี้เหรอ
พี่หมอโดนแกงใดนะครับ
ใช่ไหม
ไม่รู้เลยดูได้
เรียกแกงใดได้ใช่ไหมครับ
ได้
ทำไมเราใช้ภาษาเขมรนะ เราไม่ใช้ภาษาไทย
ใช่ไหม
ใช้ภาษาเขมรทำไม
คุณทนายครับ
ได้
เดี๋ยวผมขออนุญาตไปภารกิจพิเศษก่อนนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าติดขัดเนี่ยหัวหน้างาน
ถึงสามเลยนะ
ครับ
สอบสวนนะดำเนินการให้นะ
ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
มาพี่หมอเปลี่ยนกล้างวางก่อนนะอย่างนั้นพี่ทนายถึงให้ก็ได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรพี่ทนายเขาจะได้ทำหน้าที่ของเขาให้สมบูรณ์
อ่า อ่า
ใครเข้ามาดูนะครับพี่หมอโดนแกงใดเป็นครั้งที่6แล้วครับ
แต่อะไรเนี่ย ฮะพี่หมอ
แกงใดเป็นครั้งที่6นะครับ
หยิบแว่นตาไม่ติดมาได้บอดเลย
ทะเบี ยนประวัติอาชญากรยังไม่ถูกลบจากสน.ปทุมวันเลย ลบไปแล้ว3 สน.อันนี้จะเป็นสน.ที่6นะครับ เขาบอกว่านักสู้มักจะมีรอยนิ้วมือทิ้งไว้ทุกที่
โน้ไปเอาสายไฟ
ไปเอาปลั๊ก สายไฟปลั๊กยาว
บนโต๊ะพี่มีตัวนึง
แกงใด
อืม
เอาตัวดำๆของโต๊ะพี่ลงมาเลยก็ได้ เห็นไหมตัวดำๆเลยใหญ่
เก่งไหน
หมอโดนแกงใด
สายยาวเลย
ภาษาไทยไม่ใช้นะครับใช้ภาษาเขมร
มาพี่หมอ ไปพี่หมอ ชัดนะ ที่นี่พิมพ์ดีไหม
อะไรนะ ลองดูครับ
ใช้ได้ไหมพี่หมอพิมพ์แบบนี้
ได้เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
ไม่เหนื่อย
อันนี้ไม่ใช่พนักงานสอบสวนสำเนียง
ที่ปทุมวันพิมพ์เบาที่สุดนะฮะแต่ว่าถูกพิมพ์2ครั้งไม่รู้ทำไม
ใช่ไหม ได้ปะ
คดีของที่เป็น
พิมพ์เบาแต่ถูกพิมพ์2ครั้ง
แกมมี่อะค่ะ
เออ
ประมาท
เออแล้วเป็นไง
วินไบรท์
เป็นไง
ก็สรุปก็คือขอโทษ
พี่ทนาย
ขอโทษนะ
ขอโทษง่ายกว่าแล้วก็
อืม
พี่เป็นหน้า
จบไป
จบไปใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ เซ็นรับรองสำเนาถูกต้องแล้ว
เรียบร้อยใช่ไหมพอดีผมว่า ยังไม่ได้ให้เขามา
ตอนนี้พี่หมออยู่ที่สน.นะครับ
ให้เซ็นรับอะไร
ช่วยพิมพ์ให้พี่หมอด้วยว่าพี่หมอไม่ได้มาชุมนุมนะครับมาพบนายก
ใช่ก็คือคุย
ฝ่ายผู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะฝ่าย
ช่วยพิมพ์แบบว่าตอบโต้หน่อยฮะใครที่ดูเรามาพบนายกเท่านั้นฮะ
ที่เป็นเพื่อน
แค่นายกมาเราก็กลับบ้านแล้วครับ กับรอยฟกช้ำนิดหน่อย
ใช่ค่ะทนายความ
ยาวอะพี่ เออ
ค่ะ
ช่วยพิมพ์ให้พี่หมอนะครับเรามาพบนายกเท่านั้นนะครับเราไม่ได้มาสร้างความวุ่นวายปั่นป่วน
ได้หมดได้หมด
ขอโทษ
ขอโทษแต่ว่าคำขอโทษ ก็ร้ายแรงอยู่ค่ะที่เขาร่างให้
เนี่ยเหรอ
แบบเหมือนโรคจิตเลยอ่ะ แบบ เพราะรักมาก
เขียว
ได้
สี่นิ้วอ่ะ
ไม่อยากให้คนอื่นดีกว่าอะไรเงี้ย
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับวิธีการแกงใด สาธิตนะครับใครยังไม่โดนพี่หมอโดน6 ครั้งนะครับ
กระดาษสักรีมได้ไหม ว่ามา
แต่อันนี้แบบเป็นเทคนิคพิเศษนะเทคนิคแบบการแกงใดแบบลอยที่เขาการใดแบบวาง
เดี๋ยวพี่หมอดู
แกงใดแบบลอย
หัวหน้าตกลงมาข้อหาอะไรจะได้ทีเดียวเลย จะได้ทำคนเดียวไปก่อน
คุณหมอครับขออนุญาตประกอบอาชีพเลยครับผม
เป็นฟรีแลนซ์ฮะ ฟรีแลนซ์
พี่หมอพี่สี่นิ้ว โอเคพี่หมอขอบคุณมาก
เบอร์โทร 081 17
เชื่อตัวเองนะ
17
ให้ไปแล้ว
456 เดี๋ยวต้องไปศาลนะครับได้รับอนุเคราะห์จากสถานีตำรวจนะครับ ให้เสื้อลบลายมือแกงใดไปหาท่านผู้พิพากษานะครับเป็นของรองธนเดช ตีนาคะ
ตีนาคะ
ตีนาคะ เดี๋ยวพี่หมอจะไปใส่เมื่อถึงเวลาอันควร
โชคดีพี่หมอไม่มีแต่ข้อหาเล็กๆนะเดี๋ยวบังลงข้างล่างขอบคุณครับพี่หมอครับ ขอบคุณมากเลยพี่น่ารัก ลองท่านละหนึ่ง
ครับคือของหน้าที่สอง เราก็ ลืมหยิบแว่นมาเพราะไม่ได้แว่นในจบเลย
บิดาชื่อนายอะไรครับคุณหมอ คุณหมอครับ
ครับผม คุณพ่อชื่อ หลีก๊กทวง เอาเขียนแบบจีนหรือเขียนแบบไทยก๊กทวงแซ่ริม
กอไก่เลข7
กอไก่เลข7กอไก่ครับ
พี่ขอกระดาษให้คุณหมอเขียนภาษาได้ถูกหน่อย แผ่นเดียวครับ
มาเขียนให้ก็ได้
พี่หมอเขียนให้หน่อย ชื่อคุณพ่อคุณแม่พี่หมอน่ารักอยู่แล้ว เขียนได้ เบอร์โทร
ต้องปริ้นทะเบียนราษฎร์แต่ไม่เป็นไร ปริ้นแล้วไปให้น้องไปปริ้นแล้ว
มี
เซ็นไปแล้วกัน
ก็เดี๋ยวให้
ได้
มีอยู่ อาชีพอะไรได้เขียนให้เขาทีเดียวเลย
ขอยืมปากกาหน่อยนะครับใช้ปากกาเยอะ
อาชีพ การศึกษา เดินต่อตัวได้มา
ขอบคุณมากครับพี่หมอ
พี่หมออยู่ในห้อง ประชุมนะครับชั้น3สน.นางเลิ้ง อยู่บริเวณถนนหลานหลวงมา ตั้งอยู่บนถนน อยู่บนราชดำเนินนอกไง ราชดำเนินในนะครับติดกับสติดกับ กระออม ที่นัดหมายไว้7 โมงคงล้มเลิกนัดไปแล้วนะครับตอนนี้
เดี๋ยวผมลงข้างล่าง
ที่บางจากนี่บอกคุณหมอ ไปที่พระโขนง
อยู่ที่พระโขนงครับภูมิลำเนาอยู่ที่พระโขนงนั่นนะครับ2
พี่ทนายขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พี่หมอ
พี่หมอเหงาอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาเป็นเพื่อน
มาอยู่ตรงไหนตรงบางจากครับ
อยู่ตรงสถานีเลยครับสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุช
อ่อนนุชเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่หมอนอนอยู่ใต้สถานีตอนนี้เนี่ยครับดูนะครับ ไม่มีเงิน
วิเศษนิยมเปล่า
เลยวิเศษนิยมมาหน่อยนึง
วิเศษนิยมไปหน่อยนะ
อันนี้เดี๋ยวเซ็นได้เลยค่ะบันทึกประจำวันผู้ต้องหาที่หนึ่งเนาะ นายบูลผู้ต้องหาที่หนึ่ง เรียงตามบันทึกจับกุมเลยใช่ไหมคะ
เรียงตาม
โอเค แจ้งว่าได้มีการจับ
เดี๋ยวประจำวันดูได้อย่างเดียวให้ไม่ต้องถ่ายลง
สำเนาได้
ครับสำเนา เดี๋ยวทำเรื่องขอได้ ก็ตามบันทึกจับกุมนี่แหละครับ
ได้แต่ขอสำเนาไว้ด้วยแล้วกัน
ครับ อะไรพี่
ตอนนี้พี่หมอโดน กล่าวหาว่าฝ่าฝืนพรกฝ่าฝืนคำสั่ง ฝ่าฝืนคำสั่ง
ทำไมคนอื่นไม่โดน ทำไมคนอื่นไม่โดน คนอื่นที่เหลือหรือว่ามีคนนอนแค่
มีนอนเยอะครับมีนอนเยอะอยู่
แล้วทำไมมีโดน
ก็คนนี้เป็นเด็ก เยาวชน
อ๋อเขาก็เลยไม่เอา
หมายถึงว่าพวกผมมากันแค่4 คนเองครับนอน
อืม
เดี๋ยวเราก็นอนมีเต็นท์อยู่4 หลังนอนกันแค่เนี้ยไม่เคยเกิน6 คนนะครับ
อืม
เราแค่มานอนรอนายกอะครับ
อืม 4-5
แต่ว่าคนอื่นเขาก็เข้ามาด้วยความเห็นใจพวกเรา
งั้นเดี๋ยวต้องสอบข้อเท็จจริงกันก่อน
มาช่วยเหลือ ครับ เราก็บอกวันเมื่อวานที่เขาอธิบายมาเราบอกว่าเราก็ไม่ได้มาชุมนุมเรามารอนอนรอนายก
อืม
เขาก็ให้เราเหมือนแก้ไข
อืม
เรื่องโควิดแล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิ
ค่ะ
ทุกคนอะไรพวกนี้
โอเคเพราะต่างคนก็ต่างมาถูกไหมคนละที่กันเลย
ต่างคนต่างมาใช่ครับ
เดือดร้อนก็เลยมา
แล้วก็มายื่นหนังสือตามระบบเรียบร้อยเลย
อ่ะ ที่วัด ผู้ต้องหาที่สี่ค่ะใช่ไหม ใช่ผู้ต้องหาที่สี่ อ๋อเดี๋ยวพี่คน อ๋อไม่มีปากกาใช้กันใช่ไหม
ตอนนี้พี่หมออยู่ที่สน.นางเลิ้งนะครับ
อ่ะใช้ปากกาก่อนก็ได้ค่ะ
เมื่อเช้าตอนหัวรุ่งนะครับ
พ่อแม่ใช่ไหม
มีกองกำลัง น่าจะมาจากตัวสน.นางเลิ้งนะครับ เข้ามา แจ้ง
เดี๋ยว
แล้วก็ทำการจับกุม
เป็นผู้ต้องหา ผมว่าใช้โทรศัพท์
เจอตำรวจก่อนนะ
ไม่ดีเพราะว่าเราเป็นผู้ต้องหาอยู่ ใช่ไหม
น้องครับ
นะผมว่าไม่ดีดีกว่าลง เก็บไป
ตำรวจบอกว่าเป็นผู้ต้องหาแล้วใช้โทรศัพท์ไม่ดีพี่หมอเป็นคนเข้าใจอะไรง่ายๆครับ
ครับครับ ครับ
ไม่ดีเลย
เดี๋ยวพี่หมอก็จะถ่ายตำรวจที่เขาบอกว่าไม่ดีไว้นิดนึง
ครับครับครับเพราะว่ามันเราเป็นผู้ต้องหาพื้นที่ควบคุม
<laughs> พี่หมอเชื่อเถอะฮะ
รบกวนขอสำเนา
ซึ่งไม่สามารถ คือเรามีสิทธิ์ได้แค่นี้นะครับแต่ว่าการที่จะไลฟ์นู่นนี่นะมันซึ่งตามกฎหมายมันไม่
ได้ได้ อ๋อครับ ได้ครับ
มันเป็นเขา
ได้อยู่แล้ว
อ๋อครับครับ
ขอเวลานิดนึง
ตัวที่คน
ครับครับ
ได้
ไม่เกิน
เลย
9 โมงแล้วเดี๋ยวหยุดเลย
ไม่ใช่คือ
ไม่ครับ
ไม่ต้องลงเลยไม่ต้องลงเลยครับ
อ๋อครับ
นี่
ครับครับลงตรงนี้
มันมีการควบคุม
ได้ครับ ได้ งั้นพี่หมอก็ฝากนะครับทุกคนพี่หมอมาหานายกใครเดือดร้อนช่วยกันมาหานายกนะครับ เราไม่ได้มาชุมนุมก็ ใครที่ยังเดือดร้อนอยู่แสดงให้เขาเห็นนะครับว่า พวกเราตั้งใจขอความช่วยเหลือจากท่านนายกท่านนายกดูอยู่ก็หวังว่า รับทราบจากไลฟ์นี้นะครับว่าตอนนี้พวกเราถูก ลูกน้องคุณกระทำแล้วนะครับไม่ว่าคุณจะสั่งหรือเปล่าหรือใครสั่งเข้ามาหรือเปล่านะครับ เรามีกิจกรรมต่างๆเพื่อช่วยเหลือ เพื่อนผู้ประกันตนทั้งหลายในระบบประกันสังคมทั้ง17ล้านคนนะฮะ
นั่นนะ
เราไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลย เจตนาของพี่หมอแล้วก็ตัวแทนก็เพื่อ ช่วยให้คนเดือดร้อนเนี่ยได้เข้าถึงเงินตนเองครับ นะครับเดี๋ยวพี่หมอจะหยุดไลฟ์ณตอนนี้แล้วนะครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่หมอครับขอบคุณมากครับ
ใครที่อยู่แล้วก็ ช่วยเข้ามานะครับช่วยกันแสดงตนออกมานะครับ ขอบคุณครับ
กิตติกรรู้ว่า